สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม sunzerday ผมวันนี้ก็อยู่กับรายการจัดทีมให้ทางบ้านนะผมก็ EP ที่ 2 กันแล้วนะผมก็มีคนส่งมาให้ผมจัดทีมนะผมก็คลิปนี้นั้นก็จะเป็น Full Manchester United ครับผมในงบเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 170,000 ล้านนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะจัดทีมแมนยูให้เป็นยังไงครับผมในงบประมาณนี้นะซึ่งในทีมเขาก็จะมีตัวแมนยูอยู่นิดนึงนะผมคร่าวๆก็สามารถ full ทั้งบวก 5 ก็ได้ครับผมหรือจะบวก 8 ก็ได้นะมีมาเลเซียอยู่ด้วยเนี่ยโอเคนะก็ผมว่าจะทำบวก 8 ด้วยครับผมคือต้องซื้อบวก 8 มากกว่า 6 คนนะครับผมประมาณ 6 คนขึ้นไปจะได้ team color บวก 7 นะครับผมเนี่ยตรงนี้จะบวก 7 นะครับผมก็จะเฟี้ยวมากๆเลยมาเลเซียนะครับผมเนี่ยจาก stat เท่าเดิมนะครับผมเป็น 124นะครับผมถ้าเป็นบวก 7 ก็จะเป็น 128 เลยโอเคเลยนะครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะซื้อตัวไหนมาครับผมไปก็เดี๋ยวผมขอไปหาตัวก่อนนะครับผมไป let's go
2,000 years later.
เอาแล้วก็ผมก็เหลือตัวสุดท้ายเหมือนเดิมว่าผมก็เป็นแอสลี่ยังครับเป็นปี VTR บวก8นะผมก็เดี๋ยวแอสลี่ยังปีนี้ผมจะมาเล่นแบ็คขวานะผมแต่ก็ไม่รู้ว่าคือจะได้ไหมนะผมคือถ้าได้เดี๋ยวผมจะไปลงในคลิปมาผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ฝากเขาเล่นต่อด้วยกันนะครับผมโอเคนะ คือเงินที่ผมใช้ไปทั้งหมดก็ประมาณ 160,000 กว่า M นะผมก็เหลือประมาณ 13,000 M นะผมโอเคนะแล้วก็ตัวที่ผมแนะนำต่อนะผมที่จะไปซื้อต่อนะก็มีทอมเคเบรีบวก8เป็น PFA ผมแต่ที่จริงกันแล้วก็คือถ้า boost บวก8เนี่ยก็คือเข้าพลังยังโหดนะครับผมก็ถือว่าเอาไปเล่นได้ผมเอาไปเล่นได้เนี่ย127เลยนะผมคือเอาไปเล่นได้แต่ก็ไม่ได้โหดถึงขั้นแบบ5ดาวขนาดนั้นผมอาจจะแบบคือให้เต็ม10ก็ได้ประมาณสัก 8.1 แล้วกันนะโอเคนะทอมเคเบรีครับก็พอเล่นได้อยู่นะโอเคนะครับผมคือถ้าใครแบบเล่นเข้ามือนี่คือเล่นได้เลยทอมเคเบรีนะตัวต่อมาก็เป็นโรลบองครับผมเป็น PHG นะโอเคนะครับผมเวดูนี่ครับผมเป็น PCC ครับผมบวก5นะโอเคนะซาบิเซอร์ปีนี้คือยิงไกลดีครับปั่นโค้งก็ดีคือทำได้ดีหมดเลยครับซาบิเซอร์ปีนี้คือโคตรโหดครับโอเคเลยนะ อันนี้ก็เป็นที่เขาติ๊กไว้นะผมโอเคประมาณนี้ที่ผมแนะนำ4ตัวนะผมที่จะใช้ต่อจากนี้นะโอเคครับผม ก็ไปดูแผนกันเลยครับผมว่าผมจะจัดออกมาเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลยครับผม let's go เอาแล้วก็ผมนี่ก็คือหน้าตาของแผนเรานะผมที่ผมจัดให้เขานะก็มาระบบ 41113 นะครับผมก็เริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับผมเป็นผู้สาตัวซื้อใหม่ครับผมเป็นปีเตอร์สไมเคิลนะครับผมเป็น PLH บวก8นะครับผมก็คือปีนี้ผมเคยใช้นะก็ถือว่าดึบเอาเรื่องเลยนะผมก็คือถือว่าเอาไปใช้ได้ยาวๆครับผมโอเคนะแล้ว FP แค่16 เท่านั้นครับแล้วดูครับถ้าเป็นเวล5นะครับผมสุดยอดครับดูครับพุ่งรับ124ครับผมแล้วก็ GK ปริยาครับผม130 ไปเลยโอเคนะปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยถือว่าลูกที่ควรเซฟได้ก็พอเซฟได้อยู่ครับผมคือถ้าโดนก็ไม่เป็นไรนะผมโอเคนะแบ็คขวาผมก็เป็นวานบิสก้าเป็นปี OTW ที่เขามีอยู่นะผมบวก5ก็เดี๋ยวผมจะเอาแอสซี่ยังมาแทนผมคือแอสซี่ยังทีมหลักผมก็ใช้อยู่นะผมแอสซี่ยังเล่นแบ็คขวาเนี่ยคือยังโหดครับผมโอเคนะคือใช้ความเร็วแบบเบียดแย่งได้นะผมโอเคนะแต่ถ้าใช้วานบิสก้าเนี่ยก็จะได้เรื่องการเข้าสกัดที่แม่นยำนะครับผมโอเคนะ คืออาซิยังยังซื้อมาไม่ได้ไงก็เลยต้องใช้วานบิสก้าแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคนะแล้วแบ็กซ้ายผมเป็นมาลาเซียผมเป็นปี SPL บวก8ก็คือเขามีอยู่แล้วนะผมในคลิปข้างต้นนะผมก็เนี่ยครับคือทีคัลเลอร์บวก7นะผมแล้วก็จะเป็นแมนเชสเตอร์บวกด้วยนะผมเนี่ยครับ speed ต้นเนี่ยครับเป็นบวก10ไปเลยโอเคเลยผมดูครับความเร็ว135 speed ต้น137โคตรไวแน่นอนครับผมมาเลเซียโอเคนะแล้วก็ stat คร่าวๆครับผมนี่ครับเลี้ยงบอล129เลยควบคุมบอล128ครับคล่องตัวสมดุลครับ132 135เลยใช้ได้แล้วผมปริยา126ครับประกบตัว125เข้าปะทะ130ไปเลยเข้าสกัด128ครับโอเคเลยมาเลเซียสไลด์133ความบึด131นะดูดัน129โอเคเลยมาเลเซียครับนิสัยที่มีอยู่ก็คือประมาณนี้เลยก็คือครบเครื่องเลยครับมาเลเซียส่วนคู่เซนเตอร์ผมซื้อนี่ครับโฟร์ดินานมาผมเป็น PLH บวก8นะผมก็คือดูเหมือน stat จะดูน้อยผมแต่ผมว่าโอเคเลยครับผมเป็นตัวที่แบบเริ่มต้นได้ดีเลยผมโฟร์ดินานปีนี้ครับผม บวก5นี้เทียบเท่ากับ PLN เลยนะผมบวก5ของ PLN เลยนะ stat ความเร็วคือโอเคเลยครับผมดูครับความเร็ว122คือเร็วกว่าวารานอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยเร็วกว่าวารานปี21บวก5นะผมดูครับ โอ้โหจะเร็วไปไหนครับโอเคนะถือว่ายืนคู่วารานได้แน่นอนครับผมเฟอร์นันด์ปีนี้ดีไม่ดีโหดกว่าดูครับ เข้าปะทะคือเกมรับดีกว่าหมดเลยครับผมดูครับคือถือว่าจะไม่มีสีแดงแต่ผมว่าโอเคเลยรับประกันได้ครับผมว่าโหดแน่นอนครับนิสัยที่อยู่ก็ประมาณนี้นะวารานก็โอเคนะใช้ตัวที่เขามีอยู่แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับตัวต่อมาเป็นกลางรับครับผมก็เป็นเนมย่ามาติดนะครับผมก็คือตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆครับผมเป็น PMC บวก8ที่ผมชอบมากๆเลยครับผมเนี่ยทเวล5ครับผมความเร็ว speed ต้นครับก็116 113แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมคือในเกมเนี่ยถือว่าวิ่งได้ดีโอเคอยู่แล้วผมคือฉลาดอยู่ครับผมมาติดปีนี้นะครับเข้าสกัดดีครับผมแล้วดูครับพลังการยิงไกลครับผมคือเติมมายิงไกลก็ได้โอเคเลยครับผมมาติดใช้ได้เลยครับส่งไกลครับ130ไปเลยวางบอลได้ดีแน่นอนครับผมเลี้ยงบอลก็คุมบอลครับประมาณนี้เลยคร่าวๆนะปริยา127ไปเลยครับผมเข้าไปละเข้าสกัด125 126เลยหม่งบอล124ครับผมแข็งแกร่ง124ความอึดครับ132ไปเลยก็คืออึดแน่นอนครับอึดกว่าทุกปีที่ผ่านมานะมาติดคือปีนี้อึดสุดแล้วไม่แน่ใจว่าปี VTR อึดไหมแต่ว่าปีนี้ก็อึดครับคืออึดกว่าปี SPL แน่นอนครับผมโอเคนะดูดันก็128ครับคือถือว่าใช้ได้เลยมาติดโอเคนะประมาณนี้ครับผมขยับกันมาผมเป็นเมสันเมาส์เป็นปี HG บวก5นะผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมคือผมเคยใช้แล้วคือยังโหดเลยเมสันเมาส์ปีนี้นะคือแบบจับแล้วเข้ามือจะจัดเลยครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นไหมนะผมดูครับความเร็วครับผม123แล้ว speed ต้นครับ128ไปเลย อย่างเร็วครับผมเมสันเมาส์โอเคนะยิงไกลครับ128ครับพลังการยิง124ตำแหน่งก็124ครับถือว่าเอาเรื่องเลยครับผมเมสันเมาส์เปิดบอล128ครับผมยิงโค้ง126ก็น่าจะปั่นได้ดีอยู่แน่นอนครับนี่ครับมีปั่นโค้งได้ดีครับผมนิสัยส่วนตัวนะสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีเลี้ยงบอลหนี1ต่อ1ได้ดีครับผมแล้วก็ยิงไกลได้ดีเลยโอเคเลยครับผมเมสันเมาส์คล่องตัว125ครับเลี้ยงบอล122สมดุล124ครับผมใช้ได้เลยความอึด125ครับดุดัน122ควบคุมอารมณ์124ครับโอเคเมสันเมาส์ถ้าเอาไปเล่น RW ก็คือ stat เพิ่มอีกด้วยนะครับผมโอเคเลยคือถ้าเล่นปีกนี่ stat เพิ่มนะครับผมจากกลางรุกนะโอเคนะตอนนี้ผมให้จับไปเล่น CM นะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะตัวต่อมาครับนานี่ผมก็คือตอนแรกผมจะไปเล่นปีกครับผมแต่ว่าคือยังหากองกลางตัวรุกไม่เจอนะผมก็เลยต้องเอานานี่มาเล่นแทนก่อนนะครับผม แต่ถือว่าทำได้ดีครับผมคือผมลองเล่นมาแล้วนิดนึงครับผมลองเล่นตาหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยอยู่ตรงนี้ก็เยี่ยมยอดเหมือนกันครับผมเพราะว่าถนัด2เท้าด้วยไงนานี่โอเคเลยนะครับผมดูครับความเร็ว speed ต้นครับผม speed ต้น132ไปเลยถือว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับผมนานี่ยิงไกล130ก็ยิงไกลได้ดีแน่นอนครับพลังการยิง127ครับผมดูครับยิงโค้ง126ครับปั่นโค้งได้ดีแน่นอนครับเลี้ยงบอล132ไปเลยควบคุมบอล126ครับคล่องตัว127นะครับผมประมาณนี้เลยนานี่ stat ที่โดดเด่นนะครับผมนี่ครับคือที่จริงนานี่ต้องเล่นตรงนี้นะเท่าที่ผมคิดไว้แต่ว่าคือไม่มีกองกลางตัวรุกไงคือไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดีอีริเซนก็กะจะแบบเอาปี SPL ไปเลยก็คืองบไม่ถึงนะผมก็เลยเอานานี่มาทดแทนก่อนเพราะว่าเขามีรัดฟอร์ดนะครับผมก็เอามาเล่นก่อนนะผมเป็นรัดฟอร์ด PHG บวก4นะก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้รัดฟอร์ดลองเล่นไปแล้วเมื่อกี้ก็มีความเร็วครับมีทั้งความเร็ว speed ต้นใช้ได้เลยครับผมรัดฟอร์ดโอเคนะผมใช้แก้ขัดไปได้ก่อนนะผมเราจะไม่ลงลึกมากผมของรัดฟอร์ดมาดูต่อที่ปีกซ้ายผมเป็นซาฮาผมเป็น PLL บวก8ครับผมก็ถือว่าเด่นในเรื่องความเร็ว speed ต้นเลยครับผมคือเท่ากับพอๆมาเลเซียเลยนะซาฮาครับและยิงไกลก็ถือว่าใช้ได้นะ125เนี่ยพลังการยิง123ครับผมยิงตำแหน่ง124นะโอเคนะครับผมเลี้ยงบอลครับผม134ควบคุมบอล125ไปเลยคล่องตัว133นะครับผมโอเคนะปริยา133ครับใช้ได้ใช้ได้ซาฮาถือว่าน่าเล่นจัดๆครับโอเคนะแล้วตัวสุดท้ายครับหน้าเป้าว่าเป็นเฮลิกลาสันนะครับผมเป็น PLH บวก8นะครับผมก็ถือว่าดูครับ speed โต้130 ไปเลยครับผมจบสกอร์128ครับผมความเร็ว122ก็เด่นๆเลยก็ในเรื่องความเร็วแล้วผมรูปร่างผอมก็จะอาจจะโดนชนปิวไปหน่อยนะครับผมยืนตำแหน่ง125ก็คือน่าจะหาช่องดีแล้วก็โหม่งบอล126ก็ถือว่าโหม่งบอลได้อยู่นะครับผมปริยา123ควบคุมบอลคล่องตัวถือว่าทำได้ดีครับผมยิงโค้งก็121ก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ครับนิสัยก็ปั่นโค้งได้ดีถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมเฮลิกลาสันก็น่าจะเฟี้ยวเหมือนกันครับผมเฮลิกลาสัน คืออนาคตก็อาจจะแบบเนี่ยผมซื้อเวลูนี่ PDC มาสำรองไว้ครับผมเผื่อแบบไม่ชอบลาซันเนี่ยลูนี่ก็จะแบบครบรสหมดครับผมเวลูนี่เนี่ยแล้วโหม่งก็น่าจะได้อยู่นะครับผมเนี่ยผมถ้าแบบ team color บวก3เวล5นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยสกอร์พลังการยิงนะครับผมยืนตำแหน่งประมาณนี้เลยถือว่าเอาเรื่องผมคือไม่เหนื่อยด้วยดูครับนิสัยที่มิวก็คือโอเคเลยเวลูนี่ปีนี้ใช้ได้เลยครับผมประมาณนี้นะครับผมส่วน team color ก็ประมาณนี้เอาโออบวก3ครับ speed ต้นบวก3ยิงไกลบวก3นะครับผมประมาณนี้เลยครับผมก็ไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันเลยครับผม let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมที่ผมปรับให้ครับผมก็เล่นเกมรับครับเป็นแบบสมดุลนะครับผมเล่นแนวกว้างเล่นแนวลึกครับ5นะครับผมส่วนเกมบุกครับต่อบอลเป็นแบบสมดุลนะครับผมเล่นในกว้าง5เล่นในกรอบ7ครับเตะมุมฟรีคิกครับ3แล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกตินะครับผมและนี่ก็คือแท็กติกนักเตะครับก็ประมาณนี้ครับผมเอาแหละไปลงแรงกันเลยครับผม let's go เอาละครับผมทีมเราจะด้วยเป็นฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหและตำนานอย่างเยอะครับมาแน่นอนครับเกมนี้มีโดอานายด้วยมาครับผมฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวาฝั่งนู้น เสื้อสีแดงครับฝั่งเราเสื้อสีเขียวครับมาครับ วิดิชพักบอลโอเค ไกลตัวไปแล้วรัดฟอร์ดมาครับจะลงโทษได้หรือเปล่าครับรัดฟอร์ดให้มาเฮลิกลาซันสัดด้วยซ้ายโอ้โห นิดเดียวครับ โอเคหานี่ เมสันเมาส์เมสันเมาส์ด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานอีกโอ้โหเป็นไรครับวันนี้ ข้ามคานไปหมดครับตอนนี้โอ้โห จะลงโทษได้อยู่แล้วครับผม ไม่เป็นไรครับแล้วฝั่งนู้นแทงมาโอเคมาเลเซีย บังไว้ได้ดีครับ ลาสั้นนี่ครับ ใช้ความไม่รู้อะไรครับลาสั้นดูครับโยกมาด้วยซ้ายลูกนี้ด้วยขวาสิพูดผิดนี่ครับ เข้าไปเลยครับผม สุดยอดครับ ดึงเข้าขวาครับผม ให้ฝั่งนู้นเขาเข้าสกัดพลาดไปก่อนนะครับแล้วก็ปั่นด้วยขวาตรงนี้สุดยอดเลยลาสั้น ไปดอนวิลเลียม อานายไหลให้มาลูกนี้ยิงเซฟชไมเคิลครับโอ้โหสุดยอดนี่ครับรีบเคลียร์ก่อนเลยครับเฟยนานสวยแล้วเราจะได้สวนครับนานี่ให้มาเมสันเมาส์ลาดฟอร์ดให้มาที่ลาสั้นเอาแล้วผมลาสั้น ไปครับ first touch มาลูกนี้ ลาสั้นเห็นตัวในมีให้มาที่ซาฮาโอ้โหยังติดเซฟเดกาครับโอ้โห เอาแล้วไง เบคแฮมอยู่ที่บอลครับเบคแฮมอยู่ที่บอลปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับ หลุดกรอบไปนิดเดียวครับเมสันเมาส์อยู่ที่บอลครับ เมสันเมาส์เอาแล้วไงโอเควารานให้มาที่มาเลเซียให้มาซาฮาปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับต้องนี้บรรจงปั่นครับผมด้วยซ้าย 2-0 ไปเลยสุดยอดครับ ไม่ครับต้องค่อยๆบรรจงจริงๆอ่ะไม่งั้นนี่ ข้ามคานเหมือนเดิมแน่นอน ไลอันกิ๊กวิ่งมาแล้วดวลกับมาเลเซียครับไลอันกิ๊ก เจอมาเลเซียนี่ไง โอเคคืนมาก่อน เนวิลเจอนี่ครับซาฮาโอเคครับ นานี่นานี่เจอเบคแฮม แล้วอาร์ไนเจอวาลานครับโอเค สวยงาม เมสันเมาให้มาที่มาติดเห็นแล้วครับผมข้างบนมี ซาฮาอยู่ทันไหมทันไหมทัน ครับ แล้วนี่ครับหลบไปได้หนึ่งคน หลบไปได้หนึ่งให้มาที่เมสันเมาส์โอ้โห กะจะให้อีกตัวหนึ่งอะแต่เสียดายไม่เป็นไรครับแล้วโรนัลโดเจอนี่โฟร์ดินานเบะไว้ก่อนเลย ไลอันกิ๊กจะได้ส่องด้วยซ้ายลูกนี้นี่ครับปีเตอร์ชไมเคิลตัดไปก่อนเลยครับผมโอเค ชาวตันให้มาที่ไลอันกิ๊กลองส่องอีกทีหนึ่งก็ติดบล็อกครับผมแล้วมาติดไม่รอช้าผม ลาสั้นขอบอลอยู่แล้วครับผม first touch มาแต่ว่า ไม่ได้ครับต้องให้สาหาผมนี่ครับ ดูดีกว่าครับดูดีกว่าแล้วเข้าขวาแต่ช้าไปครับผมโอ้โหเดกาออกมาได้ทันครับ นี่ไม่งั้นนี่ก็ 3-0 ได้ วารานนี่ครับโอเค แต่ว่ายังได้อยู่ครับผมอานาย เจอวารานอีกครั้งหนึ่งนี่ไงอุ้ยวารานโหดจัด มาติดให้มาเมสันเมาส์แล้วผมออกมาที่นานี่ครับ นานี่นี่เล่นอิสระอยู่แล้วผมตำแหน่งนี้ แล้วถนัดสองเท้าด้วยลองปั่นเปิดด้วยซ้ายดูโอ้โห ฝั่งนู้นออก โมออกมาได้ก่อนนะผม โอเควาราน ทำลายจังหวะได้ดีครับวานบิซาก้าเอาวานบิซาก้าสวยแล้วไง เวนรูนี่อยู่ที่บอลเวนรูนี่เปิดเข้ามาก็ปีเตอร์ชไมเคิลครับ ชกออกมาได้แล้ว มาทดเวลา3นาทีมีเวลาให้เราได้ซัดไหม ซาฮาไปครับไปครับ ซาฮา เจอวิดิตทำลายจังหวะไม่ได้ครับโอเคมาติดก็ ทำได้เยี่ยมครับ อานาย เจอวารานอีกครั้งไหมโอเคสวยครับ แล้วแทงมาลูกนี้ยังไงโรนัลโด ให้มาอานาย โอเคโฟรินานี่ครับโอ้โหใช้ขาเข้าสกัดนิดนึงครับผมแล้วเมสันเมาส์ โอ้โหไม่ถึงครับผม ระวังครับผมนะโรนัลโดแล้วนี่ครับโฟรินานบอกว่าได้1ครั้งแล้วปั่นอีกทีนึงก็เซฟไว้ได้ครับผมปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โห จะหนึบไปไหนครับ วามิซาก้าโอ้โหโดนหลอกแล้วโอเคออกมาชกได้ครับผม ปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับผม นานี่ให้มาลาซันมาครับ1-3ครับตอนนี้ฝั่งเราเยอะกว่าครับ ฝั่งเราเยอะกว่าเมสันเมาส์ลองปั่นด้วยขวาดูเรียบร้อยครับผมเมสันเมาส์ 3-0 ไปเลยสุดยอดครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับยิงไกลได้ดีอยู่แล้วผมเมสันเมาส์เนี่ยโอเคเลยครับผม เบคแฮมให้มาที่ CR7 เจอนี่ครับโฟร์ดินานเบรกไว้ก่อนอุ้ย โอเคดียังดีที่เบาๆครับผมยังไม่โดนใบเหลืองเพิ่มนะ จ่ายมาลาสั้นเอาผมลาสั้น first touch มาลาสั้นดูครับโอ้โห ดูความเร็วของลาสั้น ความเฉียบคมยังไงโอ้โหโฟร์ดินานก็แก้ตัวได้ทันครับ เอาละครับผม โอ้โหสวยมาก บอบบี้ชาลตันดึงหน่อยแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับผมมาครับ ตามมาครับผม 3-1 ตีใครแตกได้ผมขอเปลี่ยนตัวหน่อยครับผมขอลองเวนรูนี่มาลงมาหน่อยนะ นี่ครับเวนรูนี่ ไปครับแทนลาซันไปเลยกันนะครับผมลาซันนี่โหดอยู่แล้วนะ นี่ครับเวนรูนี่ขอดูปีนี้มั่งนะปี DC ดูครับดูครับ ดูครับแล้วขอยิงเลยดีกว่าครับโอ้โหชนเสาโอ้โห เกิดได้โชว์ครับผม สัมผัสบอลเล่แล้วจะเป็นประตูเลยนะเมื่อกี้นี้เกือบไปครับ แต่เราระวังครับผม ช่วงนี้นี่ฝั่งนู้นเขาอาจจะ ดีกว่าก็ได้นะ ดูครับ โอเควารานหุ้ยวารานนี่ โอเคเลยดูนี่ให้มานานี่เอาแล้วผมนานี่ เอาเขาสไลด์มั่วนะ แต่ว่ายังไง ไปดูนี่เปิดทัด เอ้าเหมือนโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับผม เอาแล้วไง เอาแล้วไง บ๊อบบี้ชาตันมาอีกแล้วครับผมดวลกับโอเคปีเตอร์ชไมเคิลโอเคออกมาได้เร็วครับผม ระวังครับผม R9 R9 พลิกมาได้ R9 เข้าซ้ายแล้วยังติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลยังไม่ให้ผ่านครับผม แล้วมาครับเราจะได้สวนครับผมนานี่ไปครับเวนูนี่สดสดร้อนร้อน สดสดร้อนร้อนครับเวนูนี่เข้าขวาแล้วก็หลุดกรอบโอ้โห ยังครับ กับวีดิเฉยครับแล้วระวังครับผม R9 R9 ออกมาก่อนที่เวนูนี่แล้วแทงมาเลย CR7 เจอมาลาเซียดักไว้ได้ครับ ต้องให้ฟาวย้อนหลังครับผมมาครับทดเวลา3นาที จะปิดเกมได้เปล่า บอบบี้ชาตันอยู่ที่บอลครับผมยิงมาเลยครับก็ไม่ตรงกรอบครับผม ได้ไหมรัดฟอร์ด ยังไงแต่ว่าก็จบเกมไปก่อนครับสุดมาจริงๆเกมนี้ ถือว่าสุดยอดครับสุดยอดนี่ครับมาดูสถิติกันเลยครับผมก็ผมคิดว่าเราจะไม่แพ้ก็แบบสูสีนะแต่ว่าเราชนะเฉยครับผมถือว่าสุดมาจริงๆครับเกมนี้3-1นะผมก็โอกาสยิงแล้วผม8นะผมเข้ากรอบ5ได้มา3ประตูนะฝั่งนู้นมีโอกาสยิง10เลยครับผมมากกว่าเราทั้ง2ครั้งเลยนะแล้วเข้ากรอบครับ7เลยนะผมได้มา1ประตูถือว่าช่วยกันได้ดีจริงๆครับเกมรับเราแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนี่คือยังเหนียวครับผมโอเคเลยนะ สมแล้วการครองบอลนี่ก็ถือว่าสูสีสูสีอยู่ 47-53 เนี่ยแล้วมาดูเรตติ้งครับนี่ครับลาซันได้ไปครับผม 8.6 ก็ถือว่าลาซันนี่เด่นในเรื่องการหาช่องยืนตำแหน่งแล้วก็ความเร็วครับผม speed โต้นี่ยังจัดเลยครับผมแล้วก็เรื่องการจบสกอร์ก็ถือว่าได้อยู่นะใช้ได้เลยโอเคอยู่นะผมลาซันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แบบงบประหยัดอยู่เลยถือว่าเพชรในตรงจริงครับโอเคเลยนะลาซันต่อมาก็เป็นปีเหมือนปี LH เหมือนกันครับเป็นนี่ครับปีเตอร์ชไมเคิลนะผมก็คือยังหนึบเลยครับผมในนั้นนี้สุดจริงๆครับได้ไป 8.3 ครับผมบอกแล้วก็คือแบบหนึบจริงๆนะแต่วันไหนที่แบบบทจะโดนก็โดนเยอะจริงๆนะโอเคนะก็พยายามอย่ารีบร้อนขายครับผมก็คือใช้ต่อไปยาวๆแล้วผมบอกให้ถือว่าสุดจัดเลยครับผมปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยโอเคนะตัวต่อมาครับวารานก็ถือว่าไม่ได้ซื้อเลยครับตัวนี้ก็คือใช้ตัวที่มีอยู่แล้วผมก็ถือว่าได้เรื่องเลยครับผมเข้าสกัดโดอาร์ไนได้ยูหมัดจริงๆเลยครับผมแต่ว่าช่วงครึ่งหลังนี้คือเราเริ่มโรยลาไงก็เริ่มแบบเริ่มเหนื่อยขึ้นแล้วนะผมโอเคนะแต่ถือว่าโดยรวมนี่โอเคเลยเข้าสกัดดีมากครับผมวารานปีนี้แค่บวก5เท่านั้นครับผมโอเคเลยใช้ได้สุดยอดครับสุดยอดตัวต่อมาครับเมสันเมาส์ก็ได้ไป 7.4 ครับโอเคเลยครับผมยิงไกลก็ได้ครับผมปั่นก็ดีทำได้หมดแล้วเมสันเมาส์ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบผมจับแล้วนี่คือแบบเข้ามือจริงๆนะแบบว่าไม่รู้คนอื่นเป็นไหมผมแต่ผมเนี่ยเป็นกับเมสันเมาส์ปีนี้มากนะถือว่าได้เรื่องเหมือนกันเลยครับผม AI ดีอ่ะเอาง่ายๆแบบยิงไกลก็ดีวิ่งก็มีความเร็วนะครับผม speed ต้น128ไปเลยโอเคเลยเมสันเมาส์นานี่ครับผมก็ถือว่าได้เรื่องเหมือนกันนะผมตัวนี้จากปีของผมจับมาเล่นกลางรุกผมก็ถือว่าซ้ายขวาได้หมดเลยครับผมโอเคเลยนะนี่มีความเร็วผมแต่ว่าคือครึ่งหลังนี้ก็คือแบบเริ่มเหนื่อยไงตำแหน่งกลางรุกตรงนั้นคือผมปรับให้เป็นแบบว่าไม่ยึดกับตำแหน่งก็เลยแบบอาจจะหาช่องแล้วแบบทำให้เหนื่อยเร็วไปหน่อยนะผมก็แบบแนะนำก็อาจจะให้ซื้อกองกลางมาเพิ่มหรือยังไงก็แล้วแต่นะผมโอเคนะประมาณนี้ครับผมหรือจะเอาเวรูนี่มาเล่นแทนก็ได้นะโอเคประมาณนี้ครับตัวต่อมาครับผมซาฮาก็ถือว่าจีจ้านะผมเร็วใช้ได้แล้วก็ยิงด้วยซ้ายก็พอได้ผมต้องบรรจงหน่อยนะผมต้องอย่ายิงแรงมากผมไม่งั้นนี่ข้ามคานแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ซาฮามีทั้งความเร็วคือเด่นในเรื่องความเร็วจริงๆครับผม ส่วนเรื่องอื่นก็พอใช้ได้หมดนะโอเคครับผมประมาณนี้ได้ไป 7.3 เท่ากับนานี่เลย ถือว่าได้เรื่องทั้งคู่เลยครับผมโอเคนะตัวต่อมามาเลเซียก็มีอยู่แล้วเหมือนกันครับถือว่ามาเลเซียปีนี้ยังโหดครับผมเร็วด้วยคือมาเลเซียนี่ถือว่าโอเคครับผม เข้าสกัดอะไรได้หมดเลยใช้ได้เลยครับผมคือน่าเอามาใช้จัดๆเลยผมมาเลเซียปีนี้นะโอเคเลยครับผม คือฝั่งซ้ายนี่คือเขาผ่านยากแน่นอนครับผมมาเลเซียเนี่ยถ้าให้ยืนนะครับผมโอเคนะมาติดก็ถือว่าทำได้ดีครับผมการเข้าสกัดหรือว่าการออกบอลอะไรนี้ก็คือผมรีวิวเคยรีวิวไปแล้วผมคือผมชอบจริงๆครับผมคือผมติดไปแล้วครับผมมาติดปีนี้ PMC นะโอเคเลยคือดีกว่าสปอตไลท์ก็คือในเรื่องความอึดแล้วก็การยิงไกลนะโอเคครับผมประมาณนี้รัดฟอร์ดก็ถือว่าใช้ได้ผม 6.5 ตามมาตรฐานนะผมมีทั้งความเร็วแล้วก็การสร้างสรรค์เกมก็พอใช้ได้อยู่นะถ้าบวก5มาอีกก็น่าจะจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับผมแต่ถ้าให้ซื้อก็อาจจะเอานานี่เนี่ยมาเล่นปีขวาผมแล้วก็อาจจะซื้ออิลิเซนปี SPL มาเล่นนะครับผมหรือว่าพอสโคก็ได้ครับผมหรือจะเป็นชวยนี่นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผมแล้วแต่ถนัดนะครับผมประมาณนี้ครับผมคือดูนี่ก็มีจังหวะลงมานี่เกือบได้ใส่สกอร์เหมือนกันนะผม 2-3 จังหวะเลยนะแต่ก็เฉียวๆนะผมนิดเดียวจริงๆก็ได้ไป 5.5 เท่านั้นครับพอเพิ่งลงมาครับผมแต่ถือว่าลงมาเท่านี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับผม ตัวต่อมาก็เป็นวานบิสก้าผมก็แรกๆก็เหมือนจะดีครับผมหลังๆนี่ก็เริ่มมีหลุดกันบ้างครับผม คือเจอกับตำนานก็ถือว่าทำได้ดีครับผมวานบิสก้าเนี่ยถือว่าโอเคครับผมคือได้แอสยังเหมือนก็คือแบบทีมนี้นี่คือแบบโอเคเลยนะแผงหลังแล้วนี่คือครบเครื่องครับผมแต่ก็อนาคตอาจจะเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ให้แบบเฟี้ยวขึ้นกว่านี้นิดนึงนะโอเคครับผมเพราะแอสซิยังนี่คือผมใช้มาแล้วคือแอสซิยังนี่คือเฟี้ยวที่สุดแล้วผมในแมนยูแต่ถ้าวานบิสก้าบวก8นี่ก็อาจจะเฟี้ยวกว่าก็ได้ครับผมแต่ก็ไม่ได้ใช้ผมในคลิปนี้นะเพราะว่ายังซื้อไม่ได้เลยผมก็ต้องวานบิสก้าไปก่อนแล้วกันนะครับผม ปีนี้ก็ถือว่าถูไถไปได้นะเข้าสกัดดีครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้ตัวสุดท้ายครับโฟรินานก็ได้เท่ากับวานบิสก้าเลยก็อาจจะโดนใบเหลืองด้วยผมก็เลยโดนลดมาด้วยนะผมแต่โดยรวมนี่ถือว่าโอเคนะการเข้าสกัดอะไรอย่างนี้แต่อาจจะมีแบบมีบางช็อตอาจจะดูมึนๆบ้างนะผมเพราะว่าด้วยความที่ stat ไม่ได้โหดขนาดนั้นไงครับผมแต่ว่าผมว่ามันแบบโหดเกิน stat นะครับผมโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยใครที่แบบฟูลบวกแปดก็เอาไปใช้ได้ก่อนนะผมเฟอร์ดินานด์ปีนี้เข้าสกัดนี้ครับผมแล้วก็มีความเร็วนะครับผมโอเคนะลูกบ้าๆก็พอใช้ได้ครับผมแต่ติดอย่างเดียวผมก็อาจจะมีมึนนะครับผมเพราะเป็นปีที่แบบเก่าแล้วไงโอเคนะประมาณนี้ผมทีนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองซื้อมาใช้กันได้ผมหรือใครที่แบบลองใช้แผ่นนี้แล้วเป็นไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ผมหรือใครที่แบบเคยใช้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ผมประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมใน ฟูลทีมแมนยูในงบเกือบ 200,000 M นะโอเคนะครับผมก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วยครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกัน มาเลเซียให้มาที่ไปครับซาฮา วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วซาฮา หาเปิดด้วยซ้ายใหม่ครับนี่ครับเฮลิกดาซันได้โหม่งลูกนี้แต่ว่ายังปัดไปได้ครับผมอลิสันเบเกอร์ครับโอ้โหนิดเดียว แล้ว มาครับเบคแฮมคือมาติดวานบิซาก้าติด2 ครั้งต้อง3 ครั้งครับถึงจะผ่านแล้วริคาโดกาก้าเนี่ยไม่ผ่านวารานครับผมคือวารานนี่คือ ตัว OP อยู่แล้วครับผม เบนเซม่าตอกส้นมาสวยครับแต่ว่าวารานโอเคมาช่วยได้ดี โล่งเลยครับเบคแฮมปั่นมาลูกนี้นี่ครับปีเตอร์ชไมเคิลครับยังเซฟไม่ได้แล้วมาเลเซียช่วยบล็อกต่อครับโอเคนะแล้วเปิดมาครับซอนฮึงมิน จับบอลโลมาซอนฮึงมินเจอมาลาเซียโอเคขายาวอยู่ มาติดให้มา ลาซันจับบอลไกลหน่อยแต่ว่ารัดฟอร์ดยังให้มาได้อยู่ ลาซัน first touch มาแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับนี่ครับจบสกอร์ได้แล้วผมซ้ายขวาได้หมด มาลาเซียเนี่ยครับโอเคแล้วลาซัน first touch มาเอาได้ลูกไหมลาซันให้มาที่นานี่แย่งมาได้นานี่ยังได้อยู่นานี่ ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ต้องเซฟไปก่อนครับอลิสันเบเกอร์ มาที่นานี่ first touch มานานี่หลบมาได้หนึ่งครับนานี่ ยิงไกลมีอยู่แหละครับ ต้องปัดไปก่อนครับอลิสันเบเกอร์ มาได้เอาแล้วผมนานี่ซัดด้วยขวาก็ยังตรงตัวครับ เจอราดให้มาที่คาริเบนเซม่าเจอฟารานะครับโอเค เมสันเมาส์ให้มาที่นานี่เอาแล้วผม ซาฮาลองยิงเลยก็ยังเบาไปครับโอ้โห กาก้าให้มาเบคแฮมนี่ครับเจอวารานเข้าสกัดได้ครับ นานี่แทงมาเอาผมลาสั้นดูครับการยิงตำแหน่งของเขาแล้วก็ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห มันไม่โค้งพอครับผม แล้วรัดฟอร์ดตรงกลางครับผมมาครับรัดฟอร์ดกระชากมาโอ้โห ไม่น่าเลยครับผมกระชาก แรงไปครับผมห่างตัวไปหน่อยแต่ว่ารัดฟอร์ดขยันครับ รัดฟอร์ดให้มาที่นานี่ลูกนี้เรียบร้อยครับผมไม่พลาดครับ ตีลังกาไปเลยครับผม พอสโค ยกมามาเซียก็ดักไว้ได้ครับผมพอสโคให้มาโอเคครับวารานอ่านเกมดีครับ รัดฟอร์ดโยกมาหนึ่งรัดฟอร์ด ลาสั้นดึงตัวประกบไปหมดครับรัดฟอร์ด คืนมาที่เมสันเมาส์ลองยิงไกลดูเลยครับต้องปัดไปก่อนครับ วานเดอร์ซาแล้วซาฮาเปิดมานานี่ได้หม่งก็เรียบร้อยครับแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้โห โอเคครับมาติดนี่ครับถือว่ายิงได้ดีเลยผมมาติด ทิ้งมาให้กับรัดฟอร์ดให้มาที่นานี่ครับผมนานี่เราเข้าขวาแล้วลองปั่นดูลูกนี้โอ้โห ชนคานครับผมนิดเดียว ไม่งั้นก็ 2-0 ได้ครับผม พอสโคจ่ายมาเจอลาสั้นครับเก็บส้นหล่นได้ครับผมลาสั้นปั่นด้วยขวาเรียบร้อยครับผม 2-0 ไปเลยครับ จังหวะส้มหล่นได้ดีครับผมเขาพลาดนะครับผมเราก็ต้องลงโทษครับผมเนี่ยแล้วโฟร์ดินานะพอสกัดดีลาสั้น first touch ไป ลาสั้นให้มาที่รัดฟอร์ดไปครับ รัดฟอร์ดคราวนี้ ไม่ไกลตัวแน่นอนลองปัดด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับผมรัดฟอร์ดนี่ครับ โอ้โห เอาได้เรื่องเลยครับผมรัดฟอร์ด โอเคโฟร์ดินานนี่ครับถือว่าดีนะโฟร์ดินานไปครับเจ็บแล้วต้องลุกขึ้นมาครับรัดฟอร์ด เข้าข้างในมาเมสันเมาส์เติมมา คือมารัดฟอร์ดมาครับเล่นกัน2คนแล้วเมสันเมาส์ได้ปั่นด้วยซ้ายด้วยนี้ยัง ไม่หนีมือวันเดอร์ซาร์ครับผม มาลาเซียนี่ครับอุ้ยแข็งอยู่นะ โฟร์ดินานสวย เอาละผมนานี่ ให้มาที่เมสันเมาส์ครับเมสันเมาส์ first touch มาเมสันเมาส์ เข้าซ้ายแล้วกันครับเรียบร้อยครับผมลองปั่นด้วยซ้ายดูครับเมสันเมาส์ 4-2 ไปเลยสวยงาม รัดฟอร์ด นี่มาติดทำลายจังหวะไว้ได้ครับไม่ฟาวด้วย ซาฮาให้มาที่เวดูนี่ครับนี่เวดูนี่ ลองหน่อยครับปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม 5-2 ไปเลยครับเวนรูนี่ครับฝั่งนู้นขอหยุดเกมแล้วครับผมโอ้โห